สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอาณาจักรพระเครื่องนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่หกสิบสี่นะครับผมประจำวันที่ห้านะครับเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้มาพบกันช่วงค่ำนะครับพี่วันนี้ ผมจะมาเปิดโละชุดพระบ้านนะพี่นะที่ผมได้มาเป็นชุดพระย่อยๆนะครับพี่เป็นชุดพระย่อยๆนะครับ อ่าผมได้มาทั้งหมดนะครับพี่นี่ครับ เก้าร้อยกว่ารายการ นะครับพี่เก้าร้อยกว่ารายการนะครับชุดนี้ นี่ครับ นี่ครับ ผมได้เหมามานะครับผมเก้าร้อยกว่ารายการแล้วผมมันส่วนมากจะเป็นพระย่อยนะครับพี่นี่ครับส่วนมากจะเป็นพระย่อยๆนะครับผมเนี่ยปีสามศูนย์ปีสามกว่านะครับพี่ นี่ครับ ปีสามสามปีสามห้านะครับพี่ปีสองกว่าก็มี <coughs> เป็นพวกเหรียญซะส่วนใหญ่นะครับพี่นี่ตะกงตะกุด เป็นพวกเหรียญซะส่วนใหญ่นะครับพี่คือ ผมอยากจะโละชุดนี้ออกแต่ผม จะเปิดราคายังไงดีถ้าเกิดว่าผมเปิดเหมาเลยยกชุดเลยมันก็จะเยอะไปเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมมา เปิดเป็นชุดดีกว่าเอาไหมหรือว่า ชุดหนึ่ง สัก สามสิบองค์สองร้อยอย่างเงี้ยพี่พี่ว่าโอเคไหมครับ แบบว่าผมคะให้เลยคะให้เลย คือแบบว่าหยิบอันไหนได้ก็ใส่อันนั้นเลยสามสิบองค์แล้วพี่ก็ไปเหมือนเป็นคล้ายๆกล่องสุ่มอะไรประมาณนั้นนะพี่ เพราะว่ามันมีประมาณเก้าร้อยกว่าองค์ สามสิบองค์นะครับ สามสิบองค์ผมเอาสองร้อยบาทพอคือแบบแบ่งให้พี่ๆเลย คือผมก็ไม่รู้ว่าว่าพี่คนไหนจะได้อะไรอ่ะ ก็ แต่ผมใส่ไปให้ สามสิบองค์สองร้อยบาท ไม่รู้ว่าได้กี่ชุดนะพี่น่าจะได้ประมาณสักสามสิบสี่สิบชุดนะมั้งประมาณนั้นครับพี่หรือว่าพี่ท่านใดต้องการที่จะเหมาหมดนี่เลยนะครับทักมาหาผมได้เลยมาคุยกันได้นะครับนี่ครับไม่แพงนะพี่นะ นี่ครับไม่แพง คือผมจะจัดตอนแรกว่าจะลงก็มัน พอผมมานั่งดูแล้วมันมาคัดปุ๊บมันย่อยนะครับพี่มันเป็นพระย่อยๆนะครับย่อยเกิน นะครับผมก็ อาจจะออกยากนิดนึงแต่ก็ออกได้นะครับพี่แต่ก็ออกได้ไม่ใช่ว่าออกไม่ได้เลยนะพี่นะก็ออกได้ผมได้มาผมก็ขายไป หลายรายการแล้วนะขายไปหลายองค์แล้วเพราะว่าผมขายหลายช่องทางนะครับพี่ผมขายหลายช่องทางแต่ก็คืออยากจะโละออกให้ไวที่สุดไงเพราะว่าจะได้เอาเงินมาหมุนเวียนเนาะพี่เนาะก็บอกพี่ๆกันตรงๆเลยเพราะว่าจะได้เอาเงินมาใช้เอาเงินมาหมุนมั่งเอาเงินมา เอาของใหม่เข้ามาอ่า ก็เอางี้ตามที่ผมบอกเลยนะพี่นะ เดี๋ยวพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมชุดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะคะไปให้เดี๋ยวผมจะใส่ไปให้ สามสิบองค์ ผมเอาสองร้อยบาท นะครับพี่สามสิบองค์ผมเอาสองร้อยบาทหนึ่งชุด ขออนุญาตบวกค่าส่งห้าสิบบาทนะพี่นะ ปิด สองชุดขึ้นไป นะครับพี่ผมส่งให้ฟรีเอางี้ดีกว่าสามชุดผมเอาห้าร้อยบาทอ่าชุดละสองร้อย สามชุดห้าร้อย ชุดหนึ่งอะสามสิบองค์นะครับพี่ ปิดสามชุดก็ตกประมาณเก้าสิบองค์ เก้าสิบองค์เนี่ยผมเอาห้าร้อยบาทพอนะครับเก้าสิบองค์นะพี่นะผมเอาห้าร้อยบาท นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่ไม่ได้มาลงเพราะว่าจะให้ผมมาลงทีละองค์ก็คงไม่ไหวและอีกอย่างหนึ่งเป็นพระย่อยด้วยเผื่อมีพี่ๆท่านใดที่ชอบแบบนั่งส่องนั่งอะไรเพลินๆนะพี่นะเช่าไปไปนั่งส่องนั่งดูว่าพระองค์นี้อย่างนี้อะไรยังไงซึ่งพระแต่ละองค์เนี่ยผมก็แทบจะไม่เคยเจอเลยนะพี่แทบจะไม่ได้เคยเห็นเคยเจอเลยนะเพราะว่าส่วนมากอ่ะเนี่ยมีกำไรเก่าด้วยเนี่ยพี่มีกำไรเก่าด้วยเพราะว่าส่วนมากอ่ะที่ผม เล่นอ่ะอ่าที่ผมเล่นที่ผมอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบพระพระยอดนิยมนะครับพี่หลวงพ่อกันหลวงปู่เอี่ยมหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพรหมหลวงพ่ออะไรเงี้ยที่ยอดนิยมแต่เนี้ยเป็นพระย่อยๆผมไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยได้เห็น นะครับพี่ก็ เอามาแบ่งให้พี่ๆนะครับผมพี่ๆท่านใดนะครับสนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้านะครับหรือ add ไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับหรือ add ไลน์เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับพี่ก็ราคาตามที่ผมบอกเลยนะพี่นะนะครับราคาตามที่ผมบอกเลยนะครับพี่สามสิบองค์เอาไปสองร้อยบาทพอ สามชุดนะครับเก้าสิบองค์เอาห้าร้อยบาทนะครับพี่ปิดชุดเดียวขออนุญาตบวกค่าส่งห้าสิบบาทนะพี่นะเดี๋ยวผมค้าไปให้นะครับผมหรือพี่ๆท่านใดต้องการจะเหมาชุดนี้ต่อจากผมเลยทักมาได้เลยคุยกันได้นะครับพี่ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ก็สวัสดีครับขอบพระคุณครับ